งวดนี้มาเร็วอ๋อมสกาวใจให้ส่องชัดๆเต็มๆเลขเด็ดน้องกระดิ่งใกล้วันหวยออกทีไรคุณแม่อารมณ์ดีอ๋อมสกาวใจมีเลขเด็ดเลขที่ชอบมาฝากแฟนๆนักเสี่ยงโชคตลอดจริงๆอ๋อมสกาวใจไม่เคยปล่อยให้ชาวเน็ตรอเก้อจริงๆอย่างล่าสุดอ๋อมสกาวใจได้โพสต์ภาพโหลแก้วที่มีน้องกระดิ่งที่เจ้าตัวเลี้ยงไว้และไม่พลาดว่างวดนี้อ๋อมก็ได้โพสต์ให้เห็นชัดๆให้ชมเลขเด็ดที่เห็นชัดเจนมากพร้อมกับแคปชั่นว่าน้องกระดิ่งแวะมาบอกฝันดีค่ะและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยเช่นเลขประทัดผม984เลขเดียวกับแม่เลยครับ8684 4746อาจ46ชอบค่ะทะเบียนรถมา4ตัวเลย6847ขอบคุณแม่อ๋อมและน้องกระดิ่งมากๆค่ะขอ678แล้วการตรงกันเลย4678 467 468 478 678ขอ78มาตรงๆทีเถอะ918 798 34 18 8479 8448 7997 847 479พอจะออกก็ออกจะถูกก็ถูกงวดนี้น้องกระดิ่งมาเร็วขอขอบคุณภาพอ๋อมสกาวใจภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ